เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ ใน มันมีลูกกลมๆไหมอ๋อมีนี่หว่าโอเคผมก็ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง จะมาพูดถึงเรื่องของ สกิลกัปตันกันนะครับผมว่ามันดียังไงหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ คือจะมีเพื่อนๆบางคนนะฮะสังเกตว่า เดี๋ยวนะ สมมตินะสมมติอันนี้สมมตินะฮะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับผมซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ มีเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอารอเนี่ยหรือสายหมอเรือเนี่ยเป็นกัปตันนะตัวที่อยู่ในทีมของเรานั้นนะครับจะมี ค่าพลังรบเพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราให้ดู อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวเราเอาวูเท่าเอนะเป็นหัวหน้าดูนะครับผมตึ๊บเห็นไหมครับพลังรบจะลดลงนะจาก 350,000นะจะเหลือ จาก 360,000 จะเหลือ 350,000นะครับผมนะและถ้าเกิดว่าเอารอเป็นหัวหน้าทีมนะฮะก็จะ ตูบเป็น 360,000 ทันทีนะครับผมซึ่งนะครับผมนี่คือสกิลกัปตันของสายหมอเรือนะฮะอย่าเข้าใจผิดล่ะ ซึ่งสายหมอเรือทุกตัวนะครับมีเหมือนกันนะครับผมนะ มีเหมือนกันหมดนะครับมันอยู่ที่ว่านะฮะ สกิลกัปตันของตัวไหนมันแรงนะครับผมมันขึ้นอยู่ที่บวกของตัวละครนะฮะว่าตัวยิ่งบวกเยอะนะก็จะยิ่งแรงขึ้นนะฮะซึ่งนะครับเราจะมาพูดถึงสกิลกัปตันกันนะฮะซึ่งนะครับสกิลกัปตันนะครับทุกสายทั้งมีทั้งหมด8สายในเกมนี้นะฮะจะมีสกิลกัปตันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสายหมอเรือนะฮะ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างแบบรวมๆเลยละกันนะฮะซึ่งสายหมอเรือนะครับก็สกิลกัปตันนั่นก็คือนะฮะ เมื่อเป็นกัปตันนะครับเมื่อเป็นกัปตันของทีมนะจะเพิ่ม HP ให้กับเพื่อนที่ออกรบไปด้วยนะฮะจะเพิ่มให้กับทุกตัวเลยนะครับอันนี้ก็เลยจะเห็นว่า เดี๋ยวเราให้เห็นให้ดูแล้วกันว่ามันเพิ่มยังไงนะฮะอันนี้คือ HP ของเท่า A นะฮะก็คือ2ล้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่ามันเพิ่มยังไง พอเข้ามานะฮะ นี่ฮะจะเพิ่มขึ้นนะก็จะเพิ่มขึ้นอยู่นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นสกิลกัปตันของสายหมอเรือนะครับผมแล้วก็ต่อมานะฮะคือสกิลกัปตันของสาย อะไรวะสายนักดนตรีนะครับสายนักดนตรีนะครับเมื่อเป็น กัปตันทีมนะจะเพิ่มฮิตนะครับฮิตตรงนี้คือโอกาสในการโจมตีโดนนะอันนี้ขอย้ำไว้นะครับผมนะ จะเพิ่มให้กับทุกตัวนะครับที่อยู่ในทีมนะโอเคต่อไปนะครับก็คือสายกุ๊กหรือสายอันนั่นแหละสายกุ๊กนั่นแหละ จะเพิ่มแรงต้านเวทให้กับทุกตัวที่ออกรบนะฮะจะเพิ่มแรงต้านเวทนะ แล้วก็เซนโงคุนะครับ สายนี้นะครับ จะเพิ่มโจมตีเวทให้กับสายที่ออกรบนะ จะเพิ่ม พลังเวทนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สายต้นหนเรือนะฮะสายต้นหนเรือจะเพิ่มหลบให้กับทีมของเรานะฮะแล้วก็มาที่สาย อะไรวะสายนักแม่นปืนนะสายนักแม่นปืนจะเพิ่มโจมตีกายภาพนะให้กับเพื่อนๆที่เป็นออกรบนะฮะ จะเพิ่มโจมตีกายภาพให้กับทุกตัวเลยนะไม่จะโจมตีเวทก็โจมตีกายภาพเหมือนกันนะทุย อะไรวะ ใครที่ฟังไม่ทันก็ขออภัยนะครับ <laughs> แล้วก็นะครับ สายนักดาบนะครับ จะเพิ่มโอกาสในการคลินะให้กับสายที่ออกรบนั่นเองนะครับคลิก็คือการโจมตีและขึ้น ค่าความเสียหายเป็นสีส้มนั่นแหละ สีส้มหรือสีแดงวะนั่นแหละนะ แล้วก็นะครับ สายหมัดหรือสายนักสู้นะฮะสายนักสู้จะเพิ่มในการแรงต้านกายภาพให้กับสายที่ออกรบนะให้กับเพื่อนๆที่ออกรบนั่นเองนะครับ ก็ หมดทุกสายแล้วนะครับผมหมดทุกสายแล้วซึ่งนะครับจะเอาตัวไหนล่ะ ซึ่งแนะนำตัวไหนวะที่จะเป็นตัว ขึ้นเป็นกัปตันทีม ที่ผมแนะนำนะครับ มีอยู่ 2 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือกรณีที่ มีบวกนะฮะมีบวกแบบบวก1บวก2บวก3อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นการ์ดม่วงนะฮะถ้าสมมติว่าเป็นการ์ดม่วง แบบนี้นะครับ ก็ให้ดูที่บวกนะครับ ตัวไหนบวกเยอะให้เป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งบวกเยอะนะครับ skill กัปตันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะฮะ นะครับ ก็ skill กัปตันดูจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ที่เป็นเลเวลนะก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเลเวล8นะครับของผู้เฒ่า A นะเลเวล8นะเพราะว่ายังไม่มีบวกตรงนี้นะไม่มีบวก1นะฮะ แล้วก็เรามาดูที่ของปาลิลี่นะฮะ ของปาลิลี่บวก1นะมันจะเป็นเลเวล10ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้คือกรณีที่1นะครับให้ ตัวที่มีบวกเยอะที่สุดในทีมนะเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ตัวที่เป็น อะไรเป็นลูกน้องอ่ะเป็นลูกทีมเป็นลูกทีม ตัวที่เป็นลูกทีมนะก็จะได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะฮะได้มากกว่านะครับผม แล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือแนะนำให้เป็นสายนี้นะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่า สายนักวิชาการของคุณต้องเร็วกว่าศัตรูนะฮะให้คุณเอาสายของผู้เฒ่าเอเนี่ยสายนักดนตรีนะครับ เป็นหัวหน้าทีมเพราะว่านะฮะถ้าเกิดว่าของเราเร็วกว่าของเขาใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า นักวิชาการของเราเร็วกว่าของเขา เราก็จะโจมตีก่อนนะฮะแล้วสายนี้นะก็จะไปเพิ่มโอกาสฮิตนะหรือโอกาสโจมตีโดนนั่นเองนะครับให้กับนักวิชาการของเรานะครับมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่า ของเรานั้นจะเร็วกว่าของเขาหรือเปล่านะฮะให้คุณเอาสายนี้นะครับ นี่ ให้คุณเอาสายต้นหุ่นเรือนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มหลบนั่นเองนะฮะเพิ่มหลบมันช่วยอะไรได้นะครับก็คือเพิ่มหลบนี้นะจะไปช่วยระหว่าง ถ้าสมมติว่า นักวิชาการของเขานะเร็วกว่าของเรานะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสติดสตันได้ใช่ไหมครับแล้วยิ่งโอกาสหลบสูงมากเท่าไหร่นะโอกาสที่จะติดสตันก็จะน้อยลงนะครับ มันจะไปเพิ่มให้กับสายนี้นะ สายหมอเรือของเรานั่นเองนะซึ่งถ้าสายหมอเรือของเราไม่ติดสตันนะฮะในทีมของเราก็จะสามารถปลดสตันได้ทันนั่นเองนะครับ โอเคผมแล้วก็นะการตอนตีหมึกนะตอนตีหมึกนะอันนี้ผมขอ ตอนตีหมึกนะ ผมขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นสายที่เป็นการโจมตี กายภาพนะเพราะว่าการโจมตีกายภาพนั้นนะจะคลิได้ง่ายนะครับในตอนที่ตีหมึกนะ นี่คือเหตุผลที่ว่าแซดทำไมถึงโหดเวลาตีหมึกนะครับผมนะโอเคผมก็ แล้วก็นะครับตอนตีหมึกนะฮะจะควรใช้ตัวไหนเป็นหัวหน้าทีมดีนะฮะผมไม่แนะนำให้เป็นสายนี้นะครับเพราะว่า สายนี้นะครับจะเพิ่มในเรื่องของโจมตีกายภาพนะฮะแต่ว่าผมขอแนะนำให้เป็นสาย นักดาบดีกว่านะครับผมเพราะว่าสายนักดาบนั้นนะจะเพิ่มโอกาสคลิให้นั่นเองนะจะเพิ่มโอกาสคลิให้ สายนี้นะฮะจะได้คลิง่ายนั่นเองนะครับไหนวะ นี่ครับ จะได้คลิง่ายกว่าเดิมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill กัปตันนะครับแค่นี้เหรอ ก็แค่นี้นั่นแหละเนาะ ซึ่งนะฮะสายไหนตัวไหนนะครับที่ เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับก็คงจะเป็นสายหมอเรือนะครับว่าจะเพิ่มมันได้ชัดเจนที่สุดนะ ก็คือมันจะเพิ่มให้กับ HP ให้กับทุกตัวที่อยู่ในทีมนั่นแหละ HP นี่คือเลือดนะ ก็มีแค่นี้แหละนะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ นี่แหละ ซาร่า ส่วนผมนะฮะ <laughs> อันนี้ผมเล่นๆเฉยๆนะครับผมจะเอาเจ้าอุซปอาลูวีนนะครับมาเป็นกัปตันนะฮะเอาขึ้นมาเป็นเล่นๆเฉยๆนะครับอันนี้อย่าคิดมากนะเอาเล่นๆเฉยๆนะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆนะที่หายไปหลายวันนะครับผมนะก็ จะพยายามทำคลิปมาให้มันบ่อยๆแล้วกันนะครับอ๋อใช่แล้วก็ไอเรื่องเพื่อนนะเรื่องเพื่อนนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับกับเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาขอผมเป็นเพื่อนกันนะฮะ ที่เข้ามาแอด ID ของผมนะ ID ของผมนะครับฟังดีๆนะ92046นะฮะ92046นะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ ID ก็คือ92046นะฮะแคปหน้าจอไว้นะเร็วๆเลยแคปหน้าจอแคปโอเคครับเสร็จผมพอแล้วนะฮะ ชื่อนะครับก็ตามนี้นะครับ เซิร์ฟ S1 รอนะครับอันนี้ย้ำหลายครั้งมากนะฮะ <laughs> ช่างมันนะ ย้ำไปย้ำมาก็ นั่นแหละนะ ซึ่งนะครับถ้าใครที่อยากให้ผมนะฮะเป็นกด add เพื่อนตรงนี้นะครับ ก็ให้ลบเพื่อนของผมออกก่อนนะฮะถ้าคุณ add เพื่อนมาแล้ว แต่ผมยังไม่รับอ่ะ ให้คุณลบผมออกก่อนนะให้คุณลบผมออกก่อน แล้วก็มาขอใหม่นะฮะมาขอใหม่ แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้ของผมใหม่นะฮะ ซึ่งนะฮะผมก็จะทำการลบไปนะต้องขออภัยจริงๆนะฮะที่ได้ทำการลบไปนะฮะก็ให้มาขอกันใหม่นะครับ เพราะว่าเพื่อนของผมนั้นเต็มแล้วนะนี่นะครับ เหลืออยู่1คนนะ1คน ผมก็จะพิจารณานะฮะแล้วก็อัพรับมานะครับผมโอเค แล้วก็นะครับใครที่อยากจะเข้ากองโจรผมนะฮะก็ สามารถ add นู่น add นี่มาบอกก็ได้นะครับจะ add เฟซจะ add ไลน์จะ add อะไรก็ช่างนั่นแหละ จะเข้ามาในกลุ่ม จะมาอะไรก็ช่างนะสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็มีคนที่ เริ่มจะขี้เกียจในกิลด์แล้วนะครับ เริ่มจะขี้เกียจแล้ว ซึ่งผมนะฮะ จะให้ จะให้กัปตันหรือรองกัปตันนะฮะเป็นคน เตะออกนั่นเองครับผมอันนี้คือผมจะเล่นบทโหดแล้วนะจะเตะออกนะครับถ้าใครที่อุทิศไม่ขยับนะอันนี้ผมก็ขอเตือนทุกคนที่อยู่ในกิลด์ด้วยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเตือนทุกคนที่อยู่ในกิลด์ด้วยนะครับใครอุทิศไม่ขยับนานๆนะฮะระวังนะครับ แล้วก็ เรื่องต่อไปนะครับก็คือ คลิปต่อไปคลิปหน้าๆนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ของวิธีการใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะให้กับสายนะครับสายในเกมนี้ทั้งหมดนะเราจะรวบรวมทั้งหมดเลยนะครับก็คือสายในเกมนี้มีทั้งหมด8สายนะครับสายนักสู้สายนักวิชาการสายนักดาบสาย นักแม่นปืนสายกุ๊กสายนักดนตรีสาย หมอเรือแล้วก็สายต้นหนนะฮะ ทั้งหมด8สายนี้นะครับผมจะทำมาในแต่ละคลิปนะเป็น part เป็น part เป็น part แยกออกไปนะฮะซึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาในกลุ่มนะเข้ามาในกลุ่ม Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมจะปักหมุดไว้นะ ให้คุณนะครับเข้ามาในกลุ่มของผมนะซึ่งผมนั้นจะโพสต์เข้าไปในกลุ่มนะครับว่าจะให้ทำสายไหนก่อนนะซึ่งถ้าสายไหนติดโหวตมากที่สุดนะผมก็จะทำสายนั้นก่อนนะครับผมนะ ก็ แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นสายใต้คลิปนะเพราะว่าผมบอกคุณแล้วนะว่าผมจะดูที่โพสต์ของผมเป็นหลักนะในกลุ่มนะครับผมโอเคครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะผมเข้ามาโหวตช่วยกันได้นะฮะก็คลิปนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ บาย